เจริญสุขเจริญพร ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายผู้ใฝ่ในศีลใฝ่ในธรรม ใฝ่ในบุญใฝ่ในกุศลทั้งหลายทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ โอกาสนี้อาตมาภาพก็จะนำชาดก ที่หยิบยกมาจากพระไตรปิฎกมาให้กับญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายได้สดับรับฟัง เป็น อุทาหรณ์สอนใจหรือเป็นคติธรรม ซึ่งเป็นธรรมจาก อดีตชาตินะ ชาดกนี่ก็คืออดีตชาติที่ผ่านมาแล้ว ก็มาให้ญาติโยมฟัง สำหรับวันนี้ก็ <coughs> จะนำ อรรถกถาจุลนารทกัสสปชาดก ว่าด้วยพิษเหว เปือกตมอสรพิษ และอสรพิษที่จะนำมาสื่อความหมาย ในวันนี้ ในคลิปนี้ให้ฟังนะครับ ว่าด้วยพิษแล้วก็เหวแล้วก็เปือกตมและอสรพิษเนี่ยนี่เรื่องยกมาจากพระไตรปิฎกนะ นิทานชาดกนะโยมนะ เรื่องก็มีอยู่ว่า <coughs> ณ พระเชตวันมหาวิหารสถานที่พระศาสดาเสด็จประทับอยู่ ทรงตรัสถึงเรื่องการเอาอกเอาใจของสาวแก่ให้กับภิกษุฟัง มีใจเนื้อในใจความว่า <coughs> ย้อนไปเมื่อหลายปีก่อน มีธิดาชาวกรุงสาวัตถีผู้หนึ่งอายุประมาณ 15-16 ปีได้ นางเป็นหญิงที่มีรูปร่าง <coughs> งดงาม แต่สิ่งที่น่าแปลกคือไม่มีชายใดมาสู่ขอนางแต่งงาน แม้แต่คนเดียว ทำให้แม่ของนางนี่หนักใจยิ่ง ได้แต่ครุ่นคิด ว่าจะทำอย่างไรดี หลังจากนั่งกลุ้มมาหลายวัน ก็คิดหาทางออกจนได้นะโยม แล้วก็คิดหาทางออกก็เลยอุทานออกมาว่า ใช่ลูกสาวเป็นเหยื่อล่อพระสักรูปแล้วกัน เจ้าลูกสาวเนี่ย ไปใช่ให้เป็นเหยื่อย่อพระ สักรูปก็แล้วกันนะเพราะมันไม่ได้ผัวสักทีนะ แกก็คิดไปนะ <laughs> วันหนึ่งณเรือนหญิงแก่ ขณะที่ <coughs> นางกำลังจัดข้าวปลาอาหารอยู่นั้น ขบวนพระภิกษุสงฆ์หลาย10 รูปนะโยมเดินผ่านมาทางบ้านพอดีแล้วก็พูดว่าเอ๊ะขบวนพระภิกษุไม่ใช่เหรอ ช่างเป็นเวลาที่เหมาะเหลือเกิน ก่อนทำท่าทางชะเง้อ เหมือนกำลังพิจารณาอะไรอยู่ ก็มองเห็นก็พูดว่าตรงนี้มองไม่เห็นอะไรเลย ลงไปข้างหน้าบ้านดีกว่าจะได้เห็นอะไรถนัดถนัดหน่อย แม่ของหญิงคนแก่นะที่พูด ก่อนจะกางร่มแล้วก็ลงจากเรือนไปยืนหน้าบ้านใช้สายตาจ้องมองไปที่พระภิกษุอย่างพิจารณา รูปนี้ก็ไม่ได้รูปนี้ก็ไม่ผ่าน วันนี้ได้เหยื่อไหมเนาะ จะพูดงี้นะ ขณะที่สาวแก่รำพึงรำพันกับตนเองอยู่นั้น สายตา ดันสะดุดเข้ากับพระรูปหนึ่ง ต้องแบบนี้สิช่างงดงามเหลือเกิน <coughs> ก็ไปเจอจนได้นะขออภัยก็ <coughs> แหดคอขออภัยนะ <coughs> ก็บอกว่าต้องแบบนี้สิ ช่างงดงามเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นสบง ที่ส่องประกายยามต้องแสงตะวัน บาทสีสวยดังอัญมณีรูปร่างงดงามราวกับชายชาตรี นี่แหละเหยื่อของเราสาวแก่คนนี้ก็พูดอย่างนี้นะพอเจอแล้ว รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏขึ้นบนใบหน้าชั่วขณะก่อนจะค่อยๆเลือนหายไป นิมนต์เจ้าข้านิมนต์เจ้าข้าสาวแก่เอ่ยขึ้นนะ ก่อนจะพาพระหนุ่มเดินตรงเข้ามายังเรือน แล้วจัดแจงที่นั่งพร้อมยกภัตตาหารซึ่งประกอบไปด้วยของคาวของหวานต่างๆก่อนกล่าวกับพระภิกษุหนุ่มว่า ท่านช่วยมาที่เรือน นี้บ่อยๆได้ไหมเจ้าคะ อยู่มาวันหนึ่งโยมขณะที่พระภิกษุกำลังฉันภัตตาหารอยู่ มีเสียงรำพึงรำพันจากสาวแก่ว่า ในเรือนนี้มีเครื่องมีอุปโภคบริโภคพอประมาณ แต่สิ่งที่ขาดนั้นมีแค่ลูกชาย ตอนนี้ดิฉันก็แก่มากแล้ว ห่วงแต่ลูกสาวที่ต้องอยู่คนเดียวยามที่ดิฉันตายไปแล้วไหนจะ บ้านหลังนี้อีก ดิฉันล่ะห่วงจริงๆภิกษุหนุ่มฟังคำของนางจบแต่ได้แต่นิ่งเงียบ ก่อนคิดในใจนะ นางพูดเพื่อประโยชน์อะไรเล่า พระภิกษุคิดนะ นางจะพูดเพื่อประโยชน์อะไรเล่า ในคืนของวันเดียวณ เรือนหญิงแก่ ลูก แม่หาคนที่จะคอยมาดูแลเจ้าได้แล้วนะ ลูกสาวก็ถามว่า ใครหรือคะแม่ แม่ก็บอกว่า ก็พระภิกษุรูปนั้นไงที่มาบ้านเราบ่อยๆน่ะลูกชอบไหม ลูกก็ตอบว่าชอบค่ะแม่ ท่านมีรูปร่างงาม แกมกิริยามารยาทก็ดีเหมือนหน้าตา เมื่อตอนกลางวันเนี่ยแม่ลอง อย่างเชิงดูเหมือนท่านจะไม่ปฏิเสธ <coughs> พรุ่งนี้ ลูกต้องแต่งตัวสวยๆ แล้วก็คอยใช้เสน่ห์ยั่วยวนพระหนุ่มให้หลงรักเจ้านะ แม่ช่วยเลือกให้ลูกแล้วหลานแล้วนะ ต่อจาก นั้นก็ขึ้นอยู่กับเจ้านะ ต่อจากนั้นไปอ่ะ ลูกสาวก็ตอบว่าค่ะแม่หนูจะทำแบบแม่สั่งค่ะแม่ หญิงสาวรับคำมารดาด้วยท่าที หน้าชื่นตาบาน ดวงตาวายวับ ก่อนรอยยิ้มเจ้าเล่ห์จะปรากฏขึ้นบนใบหน้าอันงดงามของหญิงสาว แม่คอยดูเถอะ ระดับนี้แล้วรับรองว่าลูกได้เป็นผัวแน่นอน ตั้งแต่นั้นมาโยมนางเริ่มแต่งกายด้วยผ้าแพรชั้นดีนะ ใส่เครื่องประดับที่งดงามและก็ทุกครั้งที่ภิกษุหนุ่มมาที่เรือน นางมักจะส่งสายตาหวานเยิ้มพร้อมรอยยิ้มที่เปลี่ยนไปด้วยเสน่หา ให้กับพระภิกษุทุกครั้งที่มาบ้าน ช่วงแรกพระหนุ่มแค่รู้สึกแค่ร้อนๆหนาวๆไม่ได้ใส่ใจอะไรนัก แต่ <coughs> ขึ้นชื่อว่าน้ำหยดลงหินทุกวัน หินยังกร่อน แล้วนับประสาอะไรกันความรู้สึกคน จะไปเหลืออะไร ด้วยหญิงสาวก็ไม่ได้หน้าตาขี้ริ้วขี้เรอะไร บวกกับจริต จะก้านอีกนิดหน่อย ทำเอาเหล่าหนุ่มๆหลงหัวปัก หัวปลาเลยกันไปหมดแล้ว และแล้วภิกษุหนุ่มก็ ไม่อาจต้านทานไหว ตกอยู่ภายใต้ห้วงเสน่ห์อย่างเต็มรูปแบบ ภิกษุหนุ่มนั่งคิดนอนคิดด้วยอาการกระสับกระส่ายอยู่หลายวัน ก่อนตัดสินใจทิ้งสถานภาพพระภิกษุ ก่อนตรงไปยังวิหารกราบเรียนพระอาจารย์อุปัชฌาย์ว่า พระอาจารย์ผมจะสึกครับ ฉันจะพาเธอไปสำนักพระศาสดา พระอาจารย์อุปัชฌาย์กล่าวก่อนเดินนำเข้าไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พอไปถึงแล้วก็บอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกษุนี้จะสึกพระเจ้าค่ะ พระศาสดาก็ตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุข่าวว่าเธอจะสึกจริงหรือ เมื่อกราบทูลให้ทรงทราบว่าจริง จึงตรัสว่าเพราะเหตุไร ทำให้เธอจักสึก เป็นเพราะสาวแก่พระเจ้าค่ะก็ตอบไปนะ ดูก่อนภิกษุแม้ในอดีตนางคนนี้ก็เคยกระทำอันตรายแก่พรหมจรรย์ ก่อความเสื่อมเสียอย่างมหันต์แก่เธอ เธอยังจะสึกเพราะนางอีกหรือ พระพุทธเจ้าถาม แล้วก็ยกนิทาน มาพูดให้ คนที่จะสึกฟังนะ ในอดีตกาลฟังนะจะพูดให้ฟังนะ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ บังเกิดในตระกูลพราหมณ์มีสมบัติมากมายในแคว้นกาสี ได้ร่ำเรียนวิชาต่างๆจนกระทั่งสำเร็จจากนั้นก็แต่งงานกับหญิงจากตระกูลใกล้ๆกัน วันหนึ่งภรรยาของพระโพธิสัตว์เกิดเจ็บท้องคลอด บรรดาหมอตำแยต่างช่วยประถมพยาบาลอย่างเต็มที่เสียงเด็กร้องดังระงมไปทั้งห้อง แต่เรื่องที่น่ายินดีก็เกิดขึ้นได้ไม่นานสุดท้ายภรรยาสุดที่รักก็กลับสิ้นใจลง เหลือไว้เพียงลูกชายคนเดียวเท่านั้น จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้พระโพธิสัตว์ตระหนักได้ว่า ความตายที่เกิดกับภรรยาของตนนั้นสักวันหนึ่งสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับตนเช่นกัน คืนหนึ่งพระโพธิสัตว์เรียกลูกชายเข้ามาหาในห้อง เราทั้งสองบวชกันไหมละกิเลสซะ ถามลูกนะปรึกษา คนเป็นพ่อกล่าวนะ ทำไมเราต้องละทิ้งด้วยครับทั้งที่เราอยู่แบบนี้ก็สบายดีอยู่แล้วครับ ลูกชายถามอย่างสงสัย เจ้าจ๋าเรื่องของแม่ได้ไหมเจ้าจำเรื่องของแม่ได้ไหมลูกนะ ความตายพรากคนที่ลูกและพ่อเนี่ย พ่อรักเนี่ยจากไปโดยไม่ทันตั้งตัวแม้แต่น้อย สิ่งที่ตามมาคือความโศกเศร้าเสียใจสุดท้ายทั้งพ่อและลูก ต้องอยู่ในวง วนพวกนี้ไม่รู้จักจบจากสิ้น บวชเถอะนะลูกนะ เพื่อละกามทั้งหลายนะ จากนั้นพระโพธิสัตว์ จึงพาลูกชายเนี่ยโยม ออกเดินทางเข้าป่าหิมพานต์ออกบวชเป็นฤาษี ทีนี้หลายปีต่อมา หลังจากที่พาลูกชายไปบวชแล้วณหมู่บ้านแถบชายป่ามีกลุ่มโจรชาวปัจจันตคาม บุกปล้น ก่อนจะจับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ ในนั้นเป็นเฉลย ก่อนจะใช้ ให้ขนข้าวของสู่ชายแดน กลุ่มเฉลยที่เต็มไปด้วยแรงงานชายหญิงวัยกลางคนกลับ มีสาวงามผู้หนึ่ง ซึ่งนางเป็นคนที่มี รอยเล่ห์มารยาเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ระหว่างทางจึงพยายามคิดหาทางหนีที่ไล่ ก่อนออกอุบายว่า นายเจ้าค่ะดิฉันอยากเข้าห้องน้ำโปรดหยุดสักหน่อยเถิดจ้า เจ้าค่ะบอกให้โจรนะบอกให้โจรหยุดก่อน ขณะที่พูดก็ส่งสายตายั่วยวนโจรหนุ่มไปด้วย ได้สิให้เวลา10 นาทีเจ้าค่ะ จากนั้นหญิงสาวก็เดินหลบเข้าไปในชายป่า ในที่สุดเราก็ได้โอกาสแล้วก่อนจะวิ่งหนีอย่างสุดแรง <coughs> หญิงสาวคนนั้นก็วิ่งหนี เช้าวันต่อมาณป่าหิมพานต์ พอวิ่งมาก็มาถึงตรงนี้ เหนื่อยจังโอ้ย เมื่อไรจะออกจากป่านี้ได้สักที หญิงสาวกระทืบเท้าแสดงอาการกับฟัดกับเฟียด ปึ๊กปึ๊กปักปักนะผม เสียงเท้ากระทบกับพื้นดังขึ้น ในป่านี้ไม่มีอะไรเลยโอ้ยจะกลับบ้านแล้วเสียงบ่นไป ทั้งวิ่งไปทั้งทืบพื้นไปก็บ่นไปนะ ขณะที่หญิงสาวเดินไปมาอยู่นั้นโยมสายตาดันไปเห็น ก็หันไปเห็นกระท่อมกลางป่าเข้า ก็เลยบอกว่าเอ๊ะใครมาอยู่กลางป่าฤาษีเหรอ เดินเข้าไปขอความช่วยเหลือดีกว่า ไปเจอกระท่อมกลางป่าพอดี ก่อนจะสาวเท้าทั้งสอง ข้างเนี่ยตรงเข้าไปกระท่อมกลางป่า ซึ่งในขณะนั้นก็มีเพียงแค่ลูกชายพระโพธิสัตว์ เฝ้าอาสมอยู่เท่านั้น เนื่องจากฤาษีผู้เป็นพ่อนี่ออกไปหาผลไม้ แล้วก็ถามว่ามีใครอยู่ไหม เสียงเรียกของหญิงสาวดังขึ้น ฤาษีหนุ่มได้ยินจึงเดินออกมาดู แล้วก็บอกว่า เธอเข้ามาที่นี่ได้ยังไง ดาบสหนุ่มถามหญิงสาวได้เห็นดาบสหนุ่มก็รู้สึกพอใจ แล้วก็บอกว่า เด็กคนนี้มีหน้าตาดีใช้ได้เลยแถมยังหนุ่มยังแน่น ถ้าพาออกไป ด้วยคงจะดูแลเราได้สบาย คิดไปนะ รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏขึ้น เสร็จเราแน่คิดในใจนะ ก่อนที่ <coughs> หญิงสาวจะทำทีเป็นอ่อนแรงแกล้งล้มลงกับพื้น <coughs> ขออภัยโยม ดาบสเห็นดังนั้นก็ตกใจนะก่อนจะรีบเข้าไปพยุง แล้วก็บอกว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ก็บอกว่าไม่เป็นอะไรเจ้าค่ะไม่เป็นอะไรเจ้าค่ะ ก่อนจะค่อยๆซ้อนสายตามองไปยังดาบสหนุ่ม ดวงตาคู่สวยคลอไปด้วยน้ำตา แล้วก็พูดว่าท่านเจ้าค่ะ ท่านช่างงดงามเหลือเกินดิฉันเห็นแต่ครั้งเดียวก็ทำให้หลงรักซะแล้วไปอยู่ด้วยกันนะคะอยู่ในป่านี้ก็ลำบากเปล่าๆในเมืองมีของกินอร่อยๆและยังหาได้ง่ายด้วย มีพักมีที่พักก็สบายกว่าท่านไปกับดิฉันดีกว่าไหม ไปไหมเจ้าค่ะ นางก็เอ่ยยั่วยวนดาบสหนุ่มชะงักก่อนกล่าว แล้วดาบสก็บอกว่าดีดีเลยตอนนี้พ่อของฉันไปหาผลไม้ในป่าเมื่อท่านกลับมาแล้วค่อยไปพร้อมกันนะ เมื่อหญิงสาวได้ยินคำพูดที่หลุดออกมาจากปาก ฤาษีหนุ่มก็ไม่พอใจ ก่อนที่จะผุดลุกขึ้น ไม่รู้เรื่องอะไรเลยถ้าพ่อมา ถึงไม่ไล่เฉดหัวส่งหรือใครจะอยากให้พาลูกไป หญิงสาวพูดนะ ถ้ารอ เจ้าเด็กคงไม่ดีเท่าไหร่นักไปดีกว่า ฉันว่าเจ้าเดินทางไปล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะ ท่านก็คอยตามมานะ หญิงสาวสั่งให้ดาบส บอกว่าจะไปก่อนให้ ดาบสนี้ไปทีหลัง ก่อนจะสะบัดหน้าหนีดาบสหนุ่มแล้วก็เดินจากไป เมื่อหญิงสาวหายลับไปกับป่าแล้วฤาษีหนุ่มเกิดอาการกระสับกระส่ายโยม ไม่เป็นอันจะทำอะไรขณะที่พระโพธิสัตว์กำลังเดินทางกลับ เห็นรอยบนพื้นดิน แล้วก็ถามว่านี่มันรอยเท้าของผู้หญิง ส่วนตรงนั้นมีอีกคู่เป็นรอยเท้าที่ใหญ่กว่าน่าจะเป็นลูกชายของเรา เฮ้ศีลของลูกชายเราคงจะขาดแล้ว ฤาษีผู้เป็นพ่อได้แต่ปลงตกใจ ได้แต่ปลงตกในความจริงที่ปรากฏต่อหน้าต่อตา ก่อนเดินเข้าตรงไปที่ศาลา วางผลไม้ลง แล้วก็พูดว่า ฟืนเจ้าก็ไม่ได้หักน้ำเจ้าก็ไม่ได้ไต่ตัก แม้กองไฟเจ้าก็ไม่ได้ก่อแล้วทำไมถึงมานอนซึมอยู่ตรงนี้ล่ะลูกชาย บุตรชายได้ยินคำของบิดาแล้วลุกขึ้นกราบเท้าแล้วก็พูดว่าพ่อ อดทนอยู่ในป่าไม่ไหวแล้ว การอยู่ในป่านั้นช่างลำบากเหลือเกิน ผมอยากจะเข้าไปอยู่ในเมือง ก่อนใช้สายตาอ้อนวอนขอร้องพ่อของตน แล้วก็พูดว่าถ้าผมจะเข้าไปอยู่ในเมืองจะต้องทำอะไรบ้างได้โปรดสอนเถิดพ่อ ดาบสผู้พ่อก็ถอนหายใจ ก่อนจะส่ายหัว ก็เลยพูดว่า พ่อเสียดายแทนเจ้าจริงๆ แต่สิ่งนี้คือสิ่งที่ลูกเลือกแล้ว <coughs> ขออภัยโยม พ่อนั้นเคารพการกระทำของลูกเสมอ ถ้าเจ้าจะออกจากป่า จงอย่าเสพของมีพิษ เว้นจากเหว อย่า จมอยู่ในเปือกตม อย่าเข้าใกล้อสรพิษ ลูกก็ถามพ่อว่าคืออะไรพ่อครับ คืออะไรครับพ่อ เด็กชายทำหน้างุนงง อะไรเป็นพิษเป็นเหวเป็นเปือกตม ก็ถามพ่อนะ <coughs> พ่อก็บอกมาดูก่อน นารทะ น้ำดองในโลกเขาเรียกว่าสุราใช่ไหมลูก สุรานั้นทำใจให้ ฮึกเหิม มีกลิ่นหอมทำให้พูดมาก มีรสหวานแหลมปานน้ำผึ้ง พระอริยะทั้งหลายกล่าวสุรานั้นว่าเป็นพิษของพรหมจรรย์ ส่วนหญิงทั้งหลาย ในโลก ย่อมย่ำยีบุรุษผู้ประมาท หญิงเหล่านั้นย่อม จูงจิต ของบุรุษ เหมือนลมพัดปุยนุ่นที่หล่นจากต้นไม้ บัณฑิตกล่าวว่า เป็นเหวของพรหมจรรย์ ลาภสรรเสริญสักการะและการบูชา ในตระกูลอื่นบัณฑิตกล่าวว่า เป็นเปือกตมของพรหมจรรย์ พระราชาเป็นใหญ่ครอบครองแผ่นดินนี้ เจ้าอย่าเข้าไปใกล้ไม่เช่นนั้นเจ้าจะเจอ อสรพิษของพรหมจรรย์ นี่คือโจรทั้งห้า ที่ควรเว้น แล้วเมื่อลูกออกแสวงหาอาหารบุคคลที่เมตตาให้ลูกเข้าไปรับประทานอาหาร เมื่อทานเข้าไปแล้วต้องรู้จักประมาณตน ทานแต่พอดี และสุดท้ายที่พ่อจะพูดถึงคือ เจ้า ไม่ควรสนใจเพียงแค่รูปร่างหน้าตาของหญิงสาวอย่างเดียวเท่านั้น แต่จงดูที่จิตใจของนางด้วย เข้าใจไหมลูก นี่และนี่และนี่คือสิ่งที่พ่อ อยากจะย้ำกับเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย เจ้าจงเว้นให้ห่างไกลจากร้านขายสุรา กลุ่มคนเกเรและขุมทรัพย์ทั้งหลายซะ สิ่งที่พ่อจะบอกเจ้าก็มีเพียงแค่นี้แหละ ขอบคุณครับท่านพ่อลูกก็กราบ พอได้รับโอวาทจากพ่อแล้วก็กราบ จากนั้นดาบสลูกชายกราบพ่อของตนก่อนเดินทางออกจากป่าไป พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้ว แล้วก็มา <coughs> ประชุมชาดกทรงประชุมชาดกว่า นางกุมาริกานี้ได้มาเป็นนางสาวแก่ สาวแก่เนี่ยที่พูดให้ฟังน่ะใน ข้างต้นน่ะเป็นสาวแก่ ดาบสกุมารก็ได้เป็นภิกษุผู้กตัญ ผู้ที่อยากสึกนะ ส่วน ดาบสบิดาก็คือเราตถาคตพระพุทธเจ้านะเนี่ยเรื่องก็เป็นอย่างนี้โยม คือมันจะมีทั้ง โจรห้าอย่างในพุทธศาสนาที่สอนไว้เนี่ย1 2 3 4 5เห็นไหมคือโอวาทจากพุทธเจ้าทางนั้นโยม ในคติธรรมเรื่องนี้ เอาคงจะได้ประโยชน์นะคงจะได้ประโยชน์มากได้คติธรรมมากสำหรับคนที่จะ บวชเป็นฤาษีหรือบวชเป็นธรรมณะก็ฟังเรื่องนี้นะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาตมาด้วยขอเจริญพรก็อย่าลืมติดตามเรื่องต่อไปโยมนะ ที่อาตมาทำคลิปมานี้ก็ทำคลิปเพื่อทำนิทานชาดกมาเผยแผ่ให้กับญาติโยมฟังโดยตรงนะ คือจิตใจอาตมาอยากจะให้โยมฟังคลิปเป็นนิทานชาดก ฟังน้อยฟังมากไม่เป็นไร ขอให้ฟังนะ ขอให้ฟังแล้วก็กดติดตาม เจริญพร